ครับ เช่นเคย กับวัน แรก
You know that I want to,
ที่เจ็ดเดือนเจ็ด
but I have my
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
inhibitions.
กับการ ขุดบ่อ
When all of your wishes are just those you dream at night.
ว่าจะขุดลึกนะครับ ว่าจะทำเป็นกลม จะทำเป็นลักษณะฝายไม่รู้จะ
I think that I'm going to, I think that I need to.
ทำได้เปล่านะ ครับ
If I'm gonna do this, it's gotta be me and you.
ทำให้เห็นนะครับ ทีแรก ก็
So hold on tight now.
ประมาณนี้ แต่จะ ไม่ได้เป็นกลม ก็อาจจะเอา
We can do this right now.
ทำลักษณะของเขานะครับ
And they can say it's impossible, but we'll show 'em how to do it incredible.
ก็ หมดแรงแล้ว นี่ก็
'Cause together me and you are unstoppable. And not like the other ones.
นี่เรา
Yeah, we're invincible.
ก็
We're invincible.
ประมาณนี้
We're invincible.
ก็ถึงแล้ว
We're invincible. We're invincible.
อะไรประมาณนี้
Yeah, we're invincible.
เออ หมดแรง
We're invincible. Yeah, we're invincible.
ขุดประมาณ สามชั่วโมงนะครับ ช่วงเย็นๆ ฉุดเช้าก็ฉุดเย็นแดดร้อนเราก็ไม่ทำ เราทำแบบ ขี้เกียจ ก็ เอาขึ้นมาคร่าวๆก่อน ตอนนี้ว่าจะทำเป็นกลมๆนะครับ แต่นี่ขุดไปขุดมา ไม่รู้จะกลมได้ป่ะ พอกลมปุ๊บมันเหมือนจะ มันจะเล็กอะครับ ก็เลยน่าจะเอา อาจจะมีเว้าโค้งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เหมือน รูปลักษณะ อาจจะเป็นอ่างปลาหรือเปล่า แต่ก็ลึก เพราะดิน ดินชั้นนี้ เอ่อ ช่วงตรงนี้ตรงน้ำแฉะๆนี่ พอขุดได้ แทงได้ แต่ตรงนู้นนู่น แข็งมาก เพราะว่า น้ำไม่ขังน้ำจะ ต่ำไหลมาตรงนี้ ตรงนี้ก็เลยสามารถขุดได้ ตรงนู้นก็โอ้โห เอาการ เอาการ แทงไม่เข้าเลย เล่นเจ็บมือเลย หมดแรงเลยนะครับ ตรงนี้ ก็เดี๋ยว วันนี้น่าจะ หยุดพักละ เพราะ งอมละ เหนื่อยพอสมควร ก็เดี๋ยว เอาไมคโครเล็กไมคโครใหญ่รถดำนอนไว้นี่ก็แล้วกัน ให้เขานอนอยู่นี่ ไมคโครมือถือนะครับ รถดำมือถือ ทำอะไรก็ได้ให้สนุก ถ้าทำสนุกแล้วเราจะทำได้